จอดรถไว้หน้าบ้านตื่นเช้ามากระบะบุบ เปิดกล้องวงจรปิดดูมีมอเตอร์ไซค์มาชนท้าย และรถมอเตอร์ไซค์ไม่สามารถระบุทะเบียนได้ โทรไปแจ้งบริษัทประกันบริษัทหนึ่ง บริษัทประกันบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ มองไม่เห็นป้ายทะเบียนไม่รับเคลม ฟังนะคะ กฎหมายใหม่นะคะ วันที่ 1 เมษายน 2563 ใครทำประกันชั้น 2 บวกและ 3 บวกนะคะ ในกรณีที่ รถนะคะโดนชนแต่มีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดนะคะ หรือมีพยานหลักฐานชัดเจนว่ารถของเราโดนชนจากยานพาหนะนะคะ สามารถเคลมได้นะคะ ปกติเลยนะคะ หากบริษัทไหนไม่รับเคลมถือว่าผิดกฎหมายนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเสียรู้ให้บริษัทประกันค่ะ ทำประกันต้องทำกับมืออาชีพ ครูพี่นาทีมดร.อาจารย์แดงค่ะ